สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกับป้าแป๋วกับโอจังอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะป้าแป๋วไปใส่ฟันมาฟันเคี้ยวไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วค่ะ วันนี้นะคะป้าแป๋วจะพามากินเนื้อย่างค่ะ ซึ่งโอจังอยากจะนำเสนอนะคะ เตาย่างเนื้อค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เตาย่างเนื้ออันนี้นะคะ จะย่างจากข้างบนนะคะ คือจะมีไฟจากข้างบนค่ะ เนี่ยนะคะ ความร้อนจะอยู่ข้างบนนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีสองชั้นนะคะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นรูให้น้ำมันไหลลงนะคะอันนี้ค่ะ รูน้ำมันไหลลงนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นถาดรองน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราจะย่างเราก็เอาใส่อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ย่างตรงนี้นะคะ เนื้อที่ป้าแป๋วจะมาย่างวันนี้นะคะป้าแป๋วก็แบบง่ายๆค่ะ ซื้อมาเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อวากิวนะคะ เซตนี้เขาก็ขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ เยนนะคะ อันนี้คือยังไม่รวมค่าภาษีนะคะ อันนี้ก็เป็นลิ้นวัวนะคะป้าแป๋วซื้อมาประมาณ เจ็ด ชิ้นนะคะ ก็ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เยนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะคะ นี่ค่ะลิ้นวัว ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ไขมันนะคะ ไขมันเนื้อที่เขามีให้นะคะที่ร้านขายเนื้อค่ะ เราไปซื้อเนื้อเราก็หยิบมาใช้ได้เลยค่ะ
うん。柔らか。
วันนี้ป้าแป๋วมีต้มจืดมะระด้วยนะคะ
อะไรครับ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเนื้อย่างนะคะ ที่ป้าแป๋วเคยกินทุกครั้งนั่นแหละค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปมาเนาะ ก็จะรู้ป้าแป๋วเคยรีวิวมาแล้วนะคะ น้ำจิ้ม เนื้อนี่นะคะ เราไม่ต้องย่างสุกมากค่ะ โอ้ ดูเสียงเสียงเสียง เสียงเสียง ไฟย่างข้างบนนะคะเขาจะเป็นสีแดงนะคะมันก็เลยมองเป็นสีแดงไปหมดเลย นี่ มาค่ะอ้ำ อืม นุ่มอร่อย อืมจ้ะจ้ะ
何そっといとけ。
ย่างผักด้วย โอ้ย
うん。
ย่างผักด้วย อืม อร่อยไหมครับ
あれか。
อืม เนื้อนุ่ม
うん。
อืม เคี้ยวได้แต่ข้างนี้นะคะข้างนี้ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ยังประคับประคองอยู่
あ、もう、もうじ、焼けてる焼けてる。十分だ。
ก็หังวะ
や、焼けすぎちゃう。は？ご飯？
อืม
こう売りねえよ、お前。
ลิ้นนะคะ ลิ้นค่ะย่างเสร็จแล้ว พอย่างเสร็จนะคะเราก็บีบมะนาว นี่ค่ะ พริกไทย โรยด้วยเกลือนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะการกินลิ้นย่างให้อร่อยนะคะลองสูตรป้าแป๋วดูนะคะรับรองอร่อยแน่ค่ะนี่ค่ะอ้ำเลย อืม อร่อย ค่ะ พริกไทย
これひっくり返さないじゃん。
มะนาว
おおとととちょちょちょ。
เกลือ <laughs> สูตรนี้ลองไปกินดูนะคะ ลิ้นย่าง
あちょ、熱いな。
อืม ป้าแป๋วชอบกินลิ้นว่าจังเจอได้ ลิ้นอร่อย อืม จากในนี่
おお、でかいな、これ。
อืมเนี่ยขนาดนี้ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ <laughs> อ่ำ ไอ้โอจัง หอผักหอผัก อร่อยมากค่ะ
อืม อร่อยครับฮะ
หอมย่าง ร้อน อืม อืม อันนี้
葉っぱ。
ฮับปะ
小さいの小さいのね。ここれでどうやって挟むのよ。
โอจัง
笑うしかない。
ป้าแป๋วโอจังบอกขอผักหน่อย ป้าแป๋วจะดึงให้โอจังบอกเอาเล็กๆนะเล็กๆนะ อืมนางกินอะไรจะต้องเล็กๆ
はい。うん。
นี่ขนาดเนื้อนิ่มนะคะ
うん。
หอมย่างนี่อร่อยนะคะ ป้าแป๋วโอจังชอบกินหอมย่าง
うんうん。
สรุปแล้วนะคะ เครื่องย่างนี้ก็โอเคค่ะ เสียงโอ้
うんうんうん。
ข้าวค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> มากินเนื้อย่างด้งกันค่ะ เอา เอาโอจัง จิ้มน้ำจิ้มนะคะ
はい。
นี่ค่ะ
はい。
นี่อย่างนี้เลยนะคะ
yakiniku 丼。うん。
อาจียะ มีหลายคนถามป้าแป๋วมานะคะ ว่าทำไมชามข้าวของป้าแป๋วเล็กของโอจังจะใหญ่ทำไมไม่เหมือนกันนะคะ โอจังเป็นพ่อบ้านเป็นโอย่านะคะ เขาเรียกว่าพ่อบ้านค่ะ เป็นคนที่ดูแลครอบครัวนะคะ ชามข้าวนี้จะต้องใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นคือชามข้าวมีความเป็นพิเศษนะคะ <laughs> คือจะเป็นชามข้าวที่จะต้องใหญ่กว่าคนอื่นค่ะ เพราะว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ เป็นคนดูแลครอบครัวค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ คือวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเขาป้าแป๋วก็มาเฉลยคำถามให้แล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ การที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเป็นพ่อบ้านนี่นะคะ จะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าเพื่อนนะคะ คือชามข้าวก็จะต้องใหญ่กว่า อาบน้ำก็ต้องอาบก่อนนะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาวเนาะ แล้วทีนี้ทุกวันเราก็จะล้างล้างอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำใหม่เข้าไปนะคะ คนที่จะได้อาบน้ำในอ่างนั้นก่อนเพื่อนก็คือหัวหน้าครอบครัวคือโอย่านะคะ ก็คืออย่างโอจังอย่างนี้นะคะ อาบก่อน คนต่อไปก็คือแม่ พ่ออาบก่อน คนต่อไปก็คือแม่แล้วก็ลูกนะคะ
うん。
เนี่ยค่ะ วัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเขาจริงๆนะคะ
うん。
อืม
硬くないか、これ。
ได้บอกอร่อย
これいっぺんにないと無理だ、これ。でっかいな。
อืม
ダメ、あげる。硬い。
โอจังไม่ชอบกินลิ้น โอจังบอกมันแข็ง จริงก็ไม่แข็งนะคะ โอจังเป็นคนที่แบบกินอะไรนุ่มๆยาใส่ปะอุ้ย
うん、肉をまず用意しといて。もっと。あげる。うん。
อืมอร่อยอร่อยเนี่ยต้มจืดมะระค่ะอืม
熱い。
อืมใส่ลิ้นเข้าไปใส่ลิ้นเข้าไปป้าแป๋วชอบกินลิ้นวัวญี่ปุ่นนะคะ เพราะจะมีความอร่อยもういいよ。นี่ค่ะ <laughs> มาหยิบเอาเร็ว โอ้โห น้ำมันเขาก็จะไหลออกตรงนี้นะคะ อืม <laughs> วะบังนี่หน่อยนะคะ อืม แซ่บ อันนี้จิ้มน้ำจิ้มนะคะ ลิ้นจิ้มน้ำจิ้ม โอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วกับโอจังก็มากินเนื้อย่างค่ะ แล้วก็โอจังก็มารีวิวนี่ค่ะ เครื่องย่างเนื้อนะคะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
バイバイ。
อิ่มแล้วค่ะ ก็มีองุ่นชัยมัสคัตนะคะ ลูกใหญ่ๆ นี่ค่ะ มาหยิบเอา <laughs> ล้างปาก แช่เย็นๆหวานมาก อืม หวานกรอบอร่อยมาก ป้าแป๋วจะพาไปสวนอยู่นะคะ กินได้ทั้งเปลือก